ถึงเวลาล้างแผงโซล่าเซลล์เพิ่มกำลังผลิตไฟฟ้า ปกติที่นี่เน้นใช้งานตอนกลางวันค่ะ ด้วยธุรกิจซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ต่างๆ จ่ายค่าไฟ 2,600 บาทต่อเดือน แต่หลังจากติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่สามารถผลิตกำลังไฟ 3,000 วัตต์ ทำให้แต่ละเดือนที่นี่เหลือจ่ายค่าไฟเพียง 450 บาท ฟังไม่ผิดค่ะ 450 บาทเท่านั้น และนี่ก็ผ่านมา 6 เดือนแล้ว ซึ่งเป็นช่วงเวลาของการล้างแผงโซลาร์เซลล์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งาน รับแสงแดดได้อย่างเต็มที่ โดยการล้างแผงโซลาร์เซลล์นี้จะรวมอยู่ในระยะรับประกันนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มใดๆค่ะ สนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ประหยัดค่าไฟที่บ้าน ที่หน่วยงาน ที่โรงงาน หรือธุรกิจของคุณ โทรติดต่อช่างนันท์ 080-674-3666 หรือ 092-914-6146 พร้อมดำเนินการขออนุญาตการไฟฟ้าให้ฟรี และยังมีระบบผ่อนชำระด้วยนะคะ รีบโทรด่วนตอนนี้เลยค่ะ